สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับนักเรียนเรียนดีนะคะ ของโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะเดาค่ะ สวัสดีครับน้องฟาเดล ให้น้องฟาเดลแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดฟาเดล ยามา อายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นป .6/1 โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านสะเดาครับ
ค่ะ ให้แนะนำคุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะ
ครับ คุณพ่อชื่อนายมาหามะดาโอยามาครับ คุณแม่ชื่อนางสาวนุรฟาเลียยามาครับ
ค่ะ วิชาที่ชอบมากที่สุดคือวิชาอะไรคะ
วิชาคณิตครับ
เพราะอะไรถึงเลือกสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนพิเศษในโครงการ SMTE
ครับ เพราะชอบในวิชาคณิตศาสตร์และสนใจในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆครับ ก็เลยเลือกเรียนในห้องนี้ครับ
ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมแข่งขันวิชาการในการแข่งขันต่างๆ มีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งในสนามต่างๆครับ
รางวัลที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในการเข้าร่วมแข่งขันวิชาการคือรางวัลอะไรคะ
ภูมิใจทุกรางวัลครับ แต่ที่ภูมิใจก็ที่ได้เหรียญทองอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ครับ
ค่ะ เคล็ดลับในการเรียนหนังสือของน้องฟาเดลมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
ครับ เคล็ดลับก็ตั้งใจเรียนและจดจำในสิ่งที่คุณครูสอนครับ
ค่ะ ทางครอบครัวให้การสนับสนุนน้องฟาเดลยังไงบ้างคะ
ครับ ปกติแล้วทางครอบครัวสนับสนุนด้านการเรียนต่างๆ และให้กำลังใจเมื่อไปสอบแข่งวิชาการในสนามต่างๆครับ
ค่ะ งานอดิเรกที่น้องฟาเดลสนใจนอกจากการเรียนหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ก็เล่นฟุตบอลครับ
ครับ น้องฟาเดลในอนาคตอยากจะประกอบอาชีพอะไรครับ
ครับ อยากประกอบอาชีพเป็นคุณหมอครับ เพราะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
เอาละค่ะ สุดท้ายให้น้องฟาเดลฝากข้อคิดถึงเพื่อนๆน้องๆที่เป็นเยาวชนด้วยกันในเรื่องของการศึกษา
ครับ ก็อยากให้ตั้งใจเรียน อ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ และแบ่งเวลาครับ เวลาเล่น เวลาเรียน เวลาอ่านหนังสือครับ